New Game เลยดีกว่าฮะ เป็น Peaceful Normal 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 แล้วกัน โอเคฮะ เริ่มมาบนเฮลิคอปเตอร์ และเกาะ <laughs> เกาะแห่งหนึ่ง มีอะไรให้เราดูไหม Easter egg ฟ้าก็ผ่า เราเห็นเพื่อนแล้วฮะ นี่คือใครอะ ลูกเมียเราเหรอ <laughs> ใช่ไหม ไม่รู้ โอเค คนนี้หายไปแล้วเมื่อ 31 สัปดาห์ คุณลุง หายไปพร้อมกันเมื่อ 31 สัปดาห์ อันนี้น่าจะเป็นสามีภรรยากันนะฮะ แล้วก็นี่น่าจะเป็นลูกนะครับ โอ้กด E เพื่อ shutdown อ่ะอ๋อไฟเวนอมไม่ใช่ละ <laughs> Demon ครับ <coughs> เฮ้ย โดนยิงปะเนี่ย คิดว่าน่าจะโดนยิงนะฮะ ดูจากรอยกระสุน ดูจากรอยกระสุนบอท <gasps> แล้วเครื่องก็ตกฮะจังหวะนี้ เฮ้ย แต่ว่าตกแปลกๆ เพื่อนสลบ เฮ้ย เอาแล้วตกบนต้นไม้ก่อนเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนาย เฮ้ย ไม่ใช่ต้นไม้แล้วอย่างเงี้ย บนภูเขานี่ว่ะ เฮ้ย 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 ชิบหายแล้ว แล้วนี่ใครอ่ะ เอาเอาตายแล้ว มันจะรอดอ๋อแต่มันก็จะตาย แต่จบ แล้วเราฟื้นมาที่หิมะ หิมะเลย Emergency only อ๋อ เราฟื้นมากับ กองหิมะ ก้อนหินโอ้ ก้อนหินใหญ่มาก อุ้ยมีปลาด้วยทุกคน กระโดดได้ไหม กระโดดได้อยู่นะ แล้วก็วางลงไปกด G โอ้ยเป็นการปลา เป็นไรอะ เฮ้อหนาวหรือเปล่า แต่ก็มีเสื้อคลุมอยู่นะ ดีดนิ้ว ไม่ได้ยิน แก้วหูน่าจะพังนะฮะ ไม่มองเห็น ตาเมื่อลอย แต่ก็มองเห็นแล้ว แสดงว่าคุมสติได้ครับ โอเค โอ้ยตัวหนังสือ Follow me ครับ นี่ ตามกูมา เข้าใจไหม เอาเข้าใจปะเนี่ย เมื่อกี้เห็นกระต่ายอยู่นะ นั่นไง กด1 2 3 4ไม่ได้ รูท อะไรอะประทัด สตันกัน โอ้ เทป อันนี้เป็น อะไรไม่รู้ ช่างมัน ได้เบ็ดได้ถ่าน Add item to open or combine them โอเค Light mode เปิดปิด โอ้ นี่ไง โอเค เมื่อกี้ได้แบตเตอรี่ กระสุน กระสุนสตันกัน ขนมหรือเปล่า Energy Bar ใช่ ขนม แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย Emergency ฮะ เปิด ชึบ โอเค เฮ้ย ได้นาฬิกาด้วยฮะ ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้ แล้วก็ เป็นผ้าใบหรือเปล่า โอเค เราได้ขวานมาด้วยฮะ มีด แล้วก็ GPS โอเค โอเค ได้เป็นยามาด้วยนะฮะ ก็ โอ้ย มันขยับยังไงอะ กดลง ขึ้นกดลง อ๋อ นี่ไง Take item follow get fuel stay here take a break here take item กด D อ๋อ ระเบิดเอาได้ไหม Get ล็อกครับ and drop here and follow me keep to me drop here แล้วกัน โอเค ปลาเหรอ น้ำตรงนี้เราดื่มได้หรือเปล่า ดื่มได้ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว กินเลยเหรอ อ๋อ เฮ้ย ปลาสดแบบซาชิมิ นี่ไง กด E เพื่อเก็บ นี่ไง กด E เฉยๆ โอเค เราจะหาอาหารเก็บไว้นะฮะ ไปฮะ ตัดไม้ ล้มละ อ๋อเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยนี่ไงที่ตากแห้ง นี่ ของจำเป็นของจำเป็น เราจะทำบ้านตรงนี้ดีไหมทุกคน กด R เพื่อ rotate โอเค เดี๋ยวเราไปหากิ่งไม้อันเนี้ย นั่นบอกเวลาไหม บอกตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงกว่า ใช่ไหม อุ้ย ตรงนี้เป็นน้ำแข็ง ลื่นไหม ทุบไม่ได้ เฮ้ย กินอะไรอ่ะ เก็บ อ๋อ เป็นยา อันนี้อะไรอ่ะ ที่เปิดกระป๋อง อุ้ย มีขาคนด้วยอ่ะ ต้นเล็กๆแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้เลย ผมนี่ไง เออว่ะ ต้องเก็บจากต้นเล็กๆ ใช้เทป แล้วก็ กิ่งไม้ไหน กิ่งไม้เนี่ย ครับเลย โอ้ นี่ไง ใส่กระเป๋าเข้าไป โอ้ กิ่งไม้ กิ่งไม้ยังใหญ่อ่ะ โอเคนะแล้วเราก็ ฮะ ปลาตากแห้ง นะเรียบร้อย ถือไม้แล้วก็ หักวาง จุดไฟ โอเค อะไรเควินพอแค่นี้หรอ เออนาย ดีแล้วก็ stick and drop here โอเค อุ้ย สายตายาว ไม่อยากกินปลาซาชิมิ นี่ปลาย่าง เราเก็บก้อนหินมาวางได้ไหม เป็นปลาปรุงสุกแล้ว นี่ไง กินเลย เอ้าทำไมยังดิ้นอยู่อ่ะ เป็นปลาปรุงสุกที่ยังขยับได้เออจริงด้วยนี่ไงหลอดเลือดไม่ขึ้นเพราะว่า กิน เคี้ยวอย่างกับขนม อันนี้ก็เก็บไว้แล้วกัน อ่ะ เป็นบ้านหลังแบบนี้ก่อนแล้วกัน โอเค โอ้ยแหลก โอ้ยไม้จะหมดแล้วว่ะ อะไรเนี่ย เอา ใส่ก็ไม่ได้เอาไฟดับ ตกใจเควิน เควินนายไปทำไมตรงนั้นอะ เฮ้ย อ๋อ <laughs> เริ่มหลอนแล้วทุกคน บอกทีว่ามีแค่เราสอง เควินนายอย่าทำให้เราหลอนดิ เควินเฮ้ย นอนกับพื้นอย่างนั้นเลย เสียงอะไรวะ ฮะ ตรงไหนดี นี่แหละ save new save นี่แหละ ที่นอน เควินนายจะไปนอนแบบนั้นไม่ได้เพี้ยน มานอนในนี้